ตอนนี้นะทุกคนก็คือ ถามกันเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าตกลงจะได้ไม่ได้ ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ยังไม่เอารายงานที่หายไป 30 วันแล้วก็มาแถลง คือตอนนี้ ศึกษาหนักมาก คือยิ่งกว่าปริญญาเอก ศึกษากันฉ่ำ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงจะเป็นยังไง แต่ ฉันทายไหม มันวิกฤต คือไม่ต้องไป รายงานหรอก คือรายงานเนี่ยเขาไปถามหน่วยงานเพิ่มเติม หน่วยงานเอกชน หน่วยงานภาครัฐที่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการ ซึ่งมันก็เดาได้อยู่แล้วว่ามันวิกฤต เข้าใจปะตัวเลข GDP โดนหันติดลบมันไม่วิกฤตหรอวะ คือยังไงมันก็ต้องวิกฤตอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือการแก้วิกฤตอ่ะ มันทำได้แบบนั้นแบบเดียวหรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องไปคิด ซึ่งหลายฝ่ายเขาก็ไม่เห็นด้วยจะกู้ เขาก็บอกว่าใช้งบประมาณที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ย ทยอยทำไป แต่ทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่ามันการเป็นการหยอดน้ำข้าวต้มมันแก้ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปพันกับเรื่องของนโยบายอื่นๆ เรื่องค่าแรงเอ่ย เรื่องอะไรเอ่ย เพราะ GDP อ่ะ มันต้องโตในเกณฑ์ที่พอจะขึ้นค่าแรงได้ ซึ่งตอนนี้ GDP อ่ะในปีนี้จนถึงสิ้นปีนี้มันก็ลดไปแล้ว แล้วเพื่อไทยเนี่ย ไปไปมามามันจะปีนึงแล้วเธอ เงินไม่ได้ใช้ก็จริงแต่เธอเขาก็นับอายุ รัฐบาลเธอแล้วนะ ตอนนี้มันก็คือหายไปนิดนึงแล้วนะ แป๊บแป๊บปีจะนู่นนี่นั่นอ่ะสมมุติว่าก้าวไกลไม่อยู่แล้ว โดนเกลโดนอะไรสมมุติ เขาก็ตั้งพรรคใหม่ เขาก็มีเวลาทำงานอีก3 ปี ช่ำๆหาเสียงช่ำ ปั้นคนใหม่ช่ำ นึกออกไหมล่ะ มันจะยังไงกันวะเนี่ย คือต้องทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็คือมันก็มีแนวทางว่าเขาอะไม่เห็นด้วยกันแหละ ส่วนใหญ่ไม่อยากให้กู้มาแจก แต่ก็อยากจะให้ใช้งบประมาณภายใน แต่มันก็จะไม่ตรงวัตถุประสงค์ เนาะ ทีเนี้ยรัฐบาลมันก็ต้องไปทำอย่างอื่นละ กระตุ้นเศรษฐกิจทำนู่นทำนี่อ่ะเดี๋ยวถ้ามีคาสิโนมารายได้มันเพิ่มอยู่แล้ว แต่กว่าอีคาสิโนกว่าจะซื้อที่กว่าจะผ่านกฎหมายกว่าจะนู่นนี่นั่น ก็ปาเข้าไปนู่นปีหลังๆมันก็ไม่ได้เห็นเนื้อเห็นหนังเลยทันทีแต่ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยลงปุ๊บมันกระตุ้นเลยไงหึ่มเลยหึ่มนึกออกไหม ตอนนี้ก็ไม่มีใครตอบได้มันจะได้ทำไม่ได้ทำลุ้นเอาแต่กระแสข่าวท่ามกลางว่านายกจะเกลบ้างนายกจะเปลี่ยนตัวบ้างจะมีการทุบรัฐบาลก่อนที่สวจะหมดวาระบ้างอะไรบ้าง แล้วก็กลัวสวจะกลายเป็นส้มบ้างเพราะว่ารณรงค์เหลือเกิน ให้ไปลงกันเยอะๆทีนี้จะหัวไม่ได้อีก นะ ผ่านไปถึงคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับปี60ไปผ่านเขาอยู่ว่าอุ้ยเกาหัวเกาหัวตายแล้วตายแล้วทำไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะการเมืองก็ต้องติดตามดูนะ แต่ฉันก็อยากได้เหมือนกัน10,000